เมื่อใจผ่องใส เราจะมีความสดชื่นแจ่มใส มีกำลังใจ มีพลังงานทางใจ ใจจะควรแก่การงาน พร้อมที่จะรองรับงานในวันใหม่ต่อไป ขอเชิญปฏิบัติธรรมนั่งสมาธิอย่างสบายๆในช่วงเข้าพรรษานี้ รุ่นที่ 20 ในวันที่ 11 ถึง 14 สิงหาคม พุทธศักราช 2554 ณ World Peace เขาใหญ่ ติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เสา L6 และเสา C9 สภาธรรมกายสากล วัดพระธรรมกาย ทุกวันอาทิตย์ หรือโทรศัพท์ 08 1632 2981 08 7514 0005 แล้วมาเติมบุญให้ชีวิตในช่วงเข้าพรรษานี้ด้วยกันนะคะ